เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งด้านการสงครามสินะ ลักษมีใบเจ้าไม่ควรประเมินศัตรูต่ำไปนะ คิดว่าข้าโง่เหรอ คิดว่าข้า จะไม่รู้แผนสงครามของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ยังไงเจ้าก็เป็นเจ้าจริงๆ คิดว่าคนอื่นโง่ แล้วก็อยู่ต่ำกว่าเจ้าอย่างนั้นสินะไม่มีทางตามเจ้าทัน
ข้าสมเพชเจ้านะลาใด ข้าไม่เคยมองว่าเจ้าต่ำกว่าข้า ข้าวางไว้เสมอ อยากจะให้เจ้า เข้าใจข้าบ้างสักนิด ลักษมีใบเสนอมิตรภาพให้เจ้าด้วยความจริงใจแต่ว่าเจ้าเจ้าทำอะไรล่ะเจ้าหักหลังข้าฟังนะลาใดมองไปรอบๆเจ้า มองไปที่ผลของสงคราม สงครามมันจะก่อให้เกิดแต่การทำลายล้างการทำลายล้างเท่านั้นการทำลายล้างทั้งสภาพจิตใจร่างกายและทรัพย์สิน มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเจ้านั่นแหละและความจริงก็คือข้าไม่อยากจะตัดสินเจ้านะแต่เท่าที่ข้าเห็นเจ้าน่ะมันเป็นคนขี้ขลาดกว่าที่ข้าคิดเอาไว้เยอะเลย เจ้าใช้แผนแทงข้าข้างหลังล่ะ มันช่วยเจ้าไม่ได้แล้วล่ะ เจ้าฆ่าคนบริสุทธิ์มากมาย
ข้าฟังเจ้ามามากพอแล้ว ข้าไม่ไว้ชีวิตเจ้าแน่
ท่านอาชญา ทหารของอชาล้อมราชินีไว้แล้ว เราเข้าไปคุ้มกันไม่ถึง เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ในตอนนี้ ข้าตัดสินใจแล้ว รักุณาสิงห์ กอดคาน ซุนเดอร์นาสิงเรา ทุกคนกลับมาแล้ว กลับมาก่อน
ทัทยาชีวิตของราชินีตกอยู่ในอันตรายแต่ท่านสั่งให้เราถอยทัพอย่างนั้นเหรอ
นี่นักรบ เรากำลังสู้กับทหารของอชาเท่านั้น แต่ว่าเป้าหมายของเราคือการฆ่าลาไดสาคาเท่านั้นนางรู้แผนของเราก่อนล่วงหน้าแล้ว ตอนนี้นางล้อมท่านราชินีไว้แล้ว และตอนนี้เราทำตามแผนไม่ได้อย่างที่คิดแล้ว เราต้องถอยทัพก่อนนะเพื่อความปลอดภัยท่านทยาเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นหายนะแน่รักุนาถ ข้าจะไปถึงตัวลาไดสาขาเองไม่ต้องห่วงหรอก แต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแผนก่อนในตอนนี้ พวกเราจะต้องแยกกันไป ฟังข้านะ
แด่มหาเทพ
แด่มหาเทพ
เฮ้ย เฮ้ย
ไป ข้าให้อภัยเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เจ้าคือคนอินเดีย ประชาชนของข้า ลักษมีใบไม่ทำร้ายประชาชนของตัวเอง
ข้าไม่มองว่าเจ้าเป็นคนร่วมชาติ นาดคาน นาดคาน ฆ่ามันซะ เจ้าจะต้องตัดหัวมันฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย นาดคานฆ่ามันสิฆ่ามันเลย
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยระเบิด
เฮ้ยหนีเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เร็วเร็วเร็วเข้า
เข้า
แด่มหาเทพ
อ้า
อืม ฮ่า
ท่านตาท่านแม่น่ะจะกลับมาทันวันเกิดของข้าไหม
ต้องทันสิ
ไม่ไม่ท่านแม่บอกว่าท่านแม่จะฉลองวันเกิดข้าอย่างยิ่งใหญ่เลย แล้วแม่ก็บอกว่าอีกไม่นานด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าวันก็จะถึงวันนั้นแล้ว
อืม
ข้าจะต้องอดอาหารจนถึงวันนั้นเลยเหรอ
อืม ไม่นะ องค์ชายวันเกิดของเจ้าคือวันที่ยี่สิบหก เราจะฉลองกันใช่ไหมล่ะ อืมอืมอืม อยากจะกินขนมหวานๆสินะ หิวใช่ไหมล่ะ อืมอืม นี่ครับท่านองค์ชาย กินเลยไม่นะบุดา เขาไม่ได้ให้ขนมกับเจ้า เขากำลังหยามเจ้าหุบปากนะ รับไปสิองค์ชาย หืม องค์ชายแห่งจันซี คงจะหิวสินะ ไม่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  ข้าไม่ชอบ เอาไปสิ องค์ชายเอาไปสิ กินซะสิ ทำไมเจ้า เฮ้ย เจ้า เจ้ากล้าดียังไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทหารจับมัน จับมันสิ เฮ้ย เฮ้ย อย่าให้มันมากเกินไปนะไอ้แก เฮ้ย ข้าจะฆ่ามัน เฮ้ย หืม ข้าจะฆ่ามัน ไม่ไม่เนลสัน เจ้าอย่าทำอะไรเขา
เจ้าน่ะเก่งแต่เรื่องทำร้ายคนอ่อนแอ จำเอาไว้ ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรที่มันบาปช้าแค่ไหน เมื่อราชินีรู้เข้าเจ้าจะต้องถูกฆ่าให้หายไปจากผิวโลกนี้แน่
<laughs> แต่ก่อนที่นางจะมาอังกฤษของเราก็ชนะไปเรียบร้อยแล้ว มันจบแล้วล่ะเราชนะแล้ว เราชนะ <laughs>
เอาปืนใหญ่ของเรามาเราจะโต้ตอบด้วยปืนใหญ่ของเรา
เรามองไม่เห็นว่าปืนใหญ่มาจากทางไหนเลย กองทัพจันทรีอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ปืนใหญ่ของเรายิงไม่ถูกเป้าแน่นอนท่านราชินี
หุบปาก ทำตามที่ข้าบอกเดี๋ยวนี้
ให้อภัยหม่อมฉันด้วย ศัตรูอยู่ไกลมากถ้าเรายิงกองทัพของเราอาจจะโดนระเบิดซะเอง ให้อภัยหม่อมฉันด้วยเถิดท่านราชินี
เจ้า เอ้ย
ได้เวลาของเราแล้วเหรอ
ใช่แล้วท่านเราจะต้องไปที่วัดนะ
โอ้โหสวัสดีรามนาถจะจะไปไหนแต่คนมากมายขนาดนี้ฮะจะพาคนไปไหนกัน
สวัสดีสวัสดี ข้าจะไปที่วังหลวงน่ะ
เอางั้นเหรอ
อืมอีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดองค์ชายแล้ว
แต่ว่าราชินีไม่อยู่นะเราจะฉลองวันเกิดองค์ชายได้ยังไงกันล่ะ
แต่ท่านพ่อของราชินีอยู่ที่วังเราไปถามเขาก็ได้
อืมไปเถอะไปเถอะเราไปด้วยนะ
ใช่ไปด้วยกัน
อืมไปเลยปะ
ไปไปไปด้วยกันเลยไปด้วย
เลย
ไปด้วยกัน
กันเลย
ไปไป
ราชินีลักษมีใบยังอยู่ พวกเจ้าไม่มีทางทำอะไรจันสีได้แน่ ประชาชนทุกคนในจันสีพร้อมสละชีพเพื่อจันสี
เฮ้ย
ท่านครับ ท่านขอแสดงความเคารพ
เกิดอะไรขึ้น
มีคนมากมายจะพยายามเข้ามาจากประตูหน้าวัง เราให้พวกมันเข้ามาไม่ได้จนกว่ากองทัพของเราจะมาถึงจันสีห้ามใครเข้ามาในวังเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น คนทั้งจันสีจะแห่มากันหมดเลยครับ
บอกพวกมันว่าตอนนี้ในวังไม่มีใครอยู่
ท่านครับพวกมันไม่ยอมแน่ จะถึงวันเกิดขององค์ชายพวกนั้นอยากจะเจอองค์ชายและเตรียมการ ฉลองวันเกิดให้กับองค์ชาย
เจ้าเห็นไหมล่ะเนลสัน ไม่ใช่แค่ประชาชนจันสีแต่ว่าทั้งอินเดีย ล้อไล่เจ้ากลับบ้านจนไม่ไหวแล้ว
เราจะจัดการกับอินเดีย จัดการทั้งอินเดีย เจ้าน่ะ ต้องไปบอกพวกมันให้ไปจากที่นี่ซะ
ไม่
เจ้าต้องไป
ข้าไม่ไป ประชาชนจันสีอยากจะเจอองค์ชายแห่งจันสี ถ้าประชาชนจันสีถูกห้ามไม่ให้เข้ามาในวัง คนพวกนั้นก็จะบุกทำลายประตูวังเข้ามาเอง
อืม
โอ้โห
ฮะเออ
อืม บอกมาไอ้แก่ ว่าจะไปหรือไม่ไป
เนลสัน
เออคือเราอยากจะเข้าไปในวังให้เราเข้าไปหน่อย
เจ้าเข้าไปไม่ได้
ให้เราเข้าเถอะนะ เข้าในวัง
ให้เราเข้าไปเถิด
หน่อย
วัง
ใช่
ให้เราเข้าไปในวังเถิด
ให้เราเข้าไป
ให้เราเข้าไปหน่อย
ให้เราเข้าไปเถอะ
ให้เราเข้าไปหน่อย
ให้เราเข้าไปในวังเถอะ
เข้าไปหน่อย
เราเข้าไปในวัง
ในวัง
ให้เราเข้าไป
ในวังนะ
ให้เราเข้าไปในวัง
ให้เราเข้าไป
ให้เราเข้าไปเถอะ
สวัสดีท่าน เรามาที่นี่เพื่อถามเรื่องวันเกิดขององค์ชายนะ ท่านโมโรปาน ไม่เคยมีใครไม่ให้เราเข้าวังในวันมงคลนะ
พวกเรามาหาองค์ชายพะยะค่ะ
แต่ว่า องค์ชายกำลังนอนอยู่นะ ตอนนี้กำลังนอนอยู่
เขานอนตอนบ่ายแบบนี้เหรอ มีอะไรท่านสุขภาพดีหรือเปล่าพะยะค่ะ
มีอะไรท่านดูไม่สบายใจเลยนะ
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นเออ ที่จริงแล้วข้าห่วงเรื่องสงครามนะ ราชินีไม่อยู่ในวังด้วย เมื่อราชินีกลับมาเราจะฉลองกัน ตอนนี้เออพวกเจ้า กลับไปกันก่อนนะกลับไปก่อน กลับช่วยกลับไปก่อนนะ พวกเจ้ากลับไปกันก่อนนะ
งั้นก็ไปกันเถอะไป
ใช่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 
ไปเถอะกลับเถอะไป
กลับกลับ
ไปกันเถอะ
กลับเถอะ
ปะปะปะ
กลับก่อน
โอ้โอ้ ไม่ไม่อย่าร้องนะไม่ต้องร้อง ทุกอย่างจะเป็นปกตินะ พระเจ้า ขอให้มานูรีบกลับมาเถอะท่าน รีบส่งมานูกลับมา อ๋อ
รากุน่าสิงห์ จับตัวมัน
พามันไป
เจ้าคิดว่าแผนสงคราม ของเจ้าจะเอาชนะทุกคนได้อย่างนั้นสินะ ดูตรงนั้นสิ
ท่านราชินีเรามีทหารแค่สี่พันนายแต่ทหารออชากับอังกฤษรวมกันถึงสี่หมื่นเลยนะพะยะค่ะ
ลาไดสาคา เจ้าพิสูจน์ตัวเองอีกแล้วนะ ว่าเจ้าเป็นคนชั่วจากข้างใน เจ้ายอมรับความช่วยเหลือจากพวกอังกฤษ เจ้าทำลายกฎสงคราม ทำไมเจ้าถึงไม่เข้าใจนะ ว่าพวกอังกฤษมันคือศัตรูของเรา และคนทั้งอินเดีย
ลักษมีใบ ทุกอย่างในสงครามมันยุติธรรมหมด อังกฤษคือศัตรูของเจ้า ไม่ใช่ของข้า